รู้หรือไม่ NETA X ของเรามีการอัปเดตเฟิร์มแวร์แบบ OTA หรือที่เราเรียกกันว่าอัปเดตแบบออนไลน์ เพื่อให้ลูกค้าได้รับความง่ายและสะดวกสบาย สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับอย่างแรกนะครับ เรื่องของความสะดวกสบายนะครับ เรานะไม่ต้องนะครับเดินทางมาที่โชว์รูมหรือว่าที่ศูนย์บริการนะครับ สามารถอัปเดตไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ครับผมอย่างที่2นะครับนะช่วยลดค่าใช้จ่ายและระยะเวลานะครับ เราจะได้นะครับไม่เสียเวลาในการเดินทางมานะครับ แล้วก็ในการค่าใช้จ่ายที่ใช้ และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงของตัวซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็นะครับเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ และยังนะครับแก้ไขข้อบกพร่องได้ทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบั๊กของตัวซอฟต์แวร์นะครับในตัวของระบบนะตัวนี้ก็มีประสิทธิภาพในการแก้ไขทันที และยังเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับสำหรับลูกค้าที่รับรถไปแล้วแล้วยังไม่ได้ระบบหรือฟีเจอร์นั้นๆครับผมเป็นไงบ้างครับนะฮะการอัปเดตนะครับเฟิร์มแวร์แบบออนไลน์นะครับนะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ NETA X นะครับติดต่อเซลแบงค์นะครับมีเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ